เราเล่น ถ้าเกิดว่า แพนเค้กบราวนี่ เมื่อก่อนทำพวกขนมหวานบ่อยมากเลยอะแล้วก็อ้วนเป็นตุ่มเลย แพนเค้กบราวนี่ แล้วก็ ให้มันผอมเหอะจริงวิแต่หนูใช้ความพยายามในการลดน้ำหนักมากเลยอะ โคตรเหนื่อยอะตอนนั้นอกหัก ไม่อะไม่ได้เข้ายิมคือที่บ้านหนูมีเครื่องวิ่งใช่ไหม ก็มีแบบมีออกกำลังกายตามคลิปอะไรเงี้ย ตอนที่อกหักแบบอยากให้เขาเสียดายไง เวลาที่ใครทิ้งเราอะ เอออกหัก ยา ฮะสุดท้ายก็โซมซามกลับมาหาหนู ยิ้มแบบผู้ชนะ อุ๊ยมันเรื่องมันนานมากแล้วหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้ว เรื่องมันนานมากแล้วตั้งแต่มปลายอะ <laughs> เอาจริงๆทุกคนนะที่เป็นแฟนเก่าหนูอะกลับมาหมดเลยนะมปลายใช่ แต่แบบว่าใครที่แบบ ที่จะจบดีหรือจบไม่ดีสุดท้ายอะกลับมาหาหนูหมดเลยนะ เอาจริงๆ อะก็ยังมองบนไม่เลิก แน่นอนแต่ที่หนูพูดไปคือเรื่องจริงทั้งนั้น คือเราอะไม่ได้ ไม่ไม่ ความดีล้วนๆอืม <laughs> มองบนกันเก่ง <sighs> หนูรู้เลยอะพวกพี่ตอนที่พิมพ์แล้วก็ฟังก็คือแบบ อย่างเงี้ย โอเค ขอบพระคุณค่ะ เอ้าก็เป็นเรื่องจริงอะ ถ้าเกิดว่าหนูไม่ชอบพูดเรื่องโกหกอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะมันเป็นเรื่องที่แบบแต่งขึ้นอะเหนื่อย เชื่อเห็นไหมก็มีหนึ่งคนที่เชื่อเชื่อแบบ เต็มใจมั้ง เออเต็มใจแหละ หนูจะไม่คิดมากแล้วกัน อืม โอเค ก็มีเรื่องให้เหนื่อยอะ
ขอเสียงดนตรีขึ้นหน่อยพี่
อืมอือแล้วไงต่อ ไม่ไม่รู้อะคืออะไรหรอ เชื่อจริง เฮ้ยหนูรู้สึกดีมากเลยที่ใต้ตาหนูไม่ดำขนาดนั้นแล้วอะ ทุกคนนะพูด
To the right.
ขอบคุณ ใจผมมีแต่เตงนะ แต่แตงนะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สะดุ้ง พี่ก้าวเหรอ สวัสดีค่ะ โอ้ทำไมรูปผมหนูไม่ชอบเป็นอย่างนี้วะ ดูดิ ทำอะไรกันอยู่ พี่ทอสไม่ทำงานแล้วเหรอ นิดเดียวเอง อ่า งานอาจจะเสร็จแล้วใช่ คิดอะไรอ่ะมาหนูช่วยคิด รับรอง รับรอง เลยมาดูก่อน คิดงานอะไรอ่ะเผื่อหนูช่วยได้เผื่อหนูช่วยได้จริงจริงซีเรียสซีเรียส seriously มากเลย เร็ว ไปวิ่งลดน้ำหนักมากละ แต่ว่า ช่วงนี้หนูกินไอ้นี่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอะ ลองกินตอนเช้า2 ช้อน ก่อนมื้ออาหาร ใช่ใช่เคยได้ยินใช่ไหม ตอนนี้หนูกำลังทดลองอยู่หนูว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้มันต้องแบบใช้เวลา ตอน ตอนที่ตื่น โอเค วางแผนงานระบบ อ๋อสู้ๆนะคะ Fighting ค่ะ Fighting คืออะไรอ่ะพี่เป็นดีไซเนอร์เหรอ เฮ้ยหนูเคยอยากเป็นดีไซเนอร์ด้วยนะสายแฟชั่นอ่ะ แต่ว่าไม่เป็นดีกว่า เปล่าครับ วางแผนงานระบบแล้วก็ต้องดูภาพ ที่ต้องให้ดีไซเนอร์แก้ไข ดีไซเนอร์ไหนอ่ะ ดีไซเนอร์ไม่ได้เกี่ยวกับพวกชุดหรอ เป็นคนคุมงานครับ <laughs> ถ้าถามว่าอยากเป็นคนคุมหนูอะ ไม่พูดดีกว่า ขอโทษครับ น้องที่สวัสดีครับไม่พูดดีกว่าโอเค <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวออนต่อหรือเปล่า ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ พี่ทอมพี่โดทำอะไรอยู่
ต้นแบบแห่งสมรรถนะและความปลอดภัยกับไฟหน้า LED อัจฉริยะและ
คืออะไรอ่ะ หนูพูดถึงเรื่องตัวเองแล้วทำหน้ากันนอยเหนื่อยกันขนาดนี้เลยเหรอ แกล้ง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  ไม่ใช่ กดผิดงับ ทำรายการอะไปไหนกันแล้วล่ะ อ้าวพี่โดเปลี่ยนรูปแล้วเหรอ พายุแอบเข้าอ่ะใช่ค่ะช่วงนี้พายุมันเข้านะกรุงเทพอ่ะ พี่ยิ้มสวัสดีค่ะ รู้แล้ว มาหารูปใหม่ ถ้ามาถูกคือ very good โคตรเก่ง ภาษาอังกฤษหนูจะแบบว่ากงกงนิดนึงนะ งงๆอ่ะ <laughs> พี่ทอมสวัสดีค่ะ พี่ทอมทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันเอ่ย <laughs> ไม่เอา ทำมาทำไม โปรโมทให้เขาอีก เขาไม่ได้จ้างนะพี่โด สวัสดีครับผม เอ้ยพี่ทอด พี่ทอสอยู่ปะ พี่ทอส ว้าวครับ ช่างไม่ตรงกับความเป็นจริงทำไมอะความเป็นจริงคือยังไง หนูจะบอกว่า พี่รู้จัก Pinterest ไหม Pinterest หนูว่ามันช่วยอาจจะช่วยได้ สวัสดีค่ะพี่ขนมพี่สอสวัสดีค่ะ รู้ครับ โอเคไม่ยุ่งดีกว่า เอาเป็นว่าสู้ๆละกันค่ะไม่ยุ่งหรอก พี่เกียจซักผ้า เปล่าก็เผื่อแบบคิดออกไงเผื่อเป็นไอเดียอะไรเงี้ย หนูไม่รู้ว่างานพี่เป็นแบบไหนอ่ะ พี่ไม้พี่มาโยเหรอคะอ๋อพี่มาโยใช่ไหมสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คนที่งอนแต่ไม่ง้อเราทุกคน ไม่ใช่คนที่หนูงอนแต่เขาไม่ง้อหนู และเขาก็งอนหนูด้วยล่าสุดแต่ก่อนที่หนูจะงอนเขาคือเขางอนหนูก่อน เรื่องมันอาจจะงงๆแบบซับซ้อนซับซ้อนนิดนึงซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่างอนหนูเพราะอะไรแต่หนูงอนกลับไปแล้ว อ่ะไม่มีใครเข้าใจหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค พี่แอนทำอะไรอยู่ <laughs> พี่แอนทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ โอ้ ล้อเล่นนะเปล่า หยอกอะแบบว่าหยอกหยอกอะ เข้าใจก็ได้ดีมาก